เจาะลึกด้านมืด 10 ข้อของผู้ชาย จริงไหมที่ผู้ชายชอบทำให้ผู้หญิงหลงเข้าใจผิดว่าเขาคิดจริงจังและอยากแต่งงานกับเธอ เพื่อจะได้ featuring กับเธอแบบดุเด็ดเผ็ดมัน นี้คือกลลวงด้านมืดของผู้ชาย การหยอดคำหวานเพื่อให้ได้สิ่งที่เขาต้องการ 1. คำหวานปลอมกับความจริงที่โหดร้าย เกมรักที่ผู้ชายเป็นผู้กำหนดกติกา แน่นอนที่สุด 1000% เลยครับ สะท้อนถึงความเห็นแก่ตัวของผู้ชายบางคน ที่ใช้การสร้างภาพลวงตาให้ผู้หญิงหลงเชื่อว่าเขาจริงจัง และอยากแต่งงานกับเธอเพื่อจะได้สนองความต้องการทางกายของตนเอง โดยไม่มีความรับผิดชอบใด ๆ นี่คือ ความจริงที่ว่าผู้ชายบางคนใช้คำพูดเพื่อสร้างภาพลวงตาให้สาวๆฝันถึงอนาคตการแต่งงานนั่นเอง 2. กลยุทธ์คำหวาน แค่พูดเรื่องอนาคตเพื่อสร้างความเชื่อใจ ผู้ชายทุกคนรู้ดีครับว่าแฟนจะต้องเร่าร้อนมากขึ้นถ้าเธอเชื่อว่าเราจะมีอนาคตร่วมกัน เราก็แค่หยอดคำหวานใส่เช่นคำว่าเรา อนาคตของเรา หรือในวันข้างหน้า อะไรทำนองนี้ ผู้ชายใช้คำพูดเหล่านี้จนเป็นนิสัย ผมเชื่อว่าเธอจะยอมโจ๊กพรึมพรึมกับผม ถ้าผมบอกเธอว่าผมคิดจะแต่งงานกับเธอในวันข้างหน้า กลยุทธ์ที่ผู้ชายใช้เพื่อหลอกลวงผู้หญิงโดยใช้การพูดถึงอนาคตร่วมกัน เพื่อสร้างความเชื่อใจและความหวัง ผู้ชายรู้ดีว่าการพูดถึงอนาคตร่วมกันจะทำให้ผู้หญิงยอมทำตามความต้องการของเขา 3. คำหวาน vs ความจริง เล่ห์เหลี่ยมความสัมพันธ์ ตอนคบกันเธอชอบบอกให้รู้ว่าอยากให้เราพูดว่าอะไร อยากได้ยินคำว่าอะไร เราแค่พูดไปตามนั้น เช่นพูดถึงการแต่งงาน การมีบ้าน การซื้อแหวน การมีลูกอะไรอย่างนี้ แล้วเธอจะจัดการปูที่หลับที่นอนให้เสร็จสรรพ แต่ยังไม่ครบปีดี เธอก็จะเริ่มเหวี่ยงเพราะเธอยังไม่เห็นความคืบหน้าอะไรเลย เราไม่ได้ย้ายไปอยู่กับเธอ ไม่เคยให้กุญแจห้องตัวเองเอาไว้ ไม่ยอมให้เธออยู่ที่ห้องของเราตามลำพัง แหวนเพชรก็ฝันไปเถอะว่าจะได้ ตอนนั้นเองที่เธอเพิ่งจะตาสว่างว่า ความสัมพันธ์มันถึงจุดอิ่มตัวไปแล้ว สะท้อนถึงผู้ชายที่ใช้คำหวานๆเพื่อหลอกลวงผู้หญิงให้หลงเชื่อในความสัมพันธ์ แต่ความจริงแล้วเขาไม่ได้จริงใจและไม่มีความตั้งใจที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ให้ยั่งยืน เขาเพียงแต่ต้องการที่จะได้รับสิ่งที่ตัวเองต้องการเท่านั้น เมื่อเวลาผ่านไปผู้หญิงก็เริ่มรู้ตัวว่าเธอถูกหลอกลวงและความสัมพันธ์ก็ถึงจุดอิ่มตัว แสดงให้เห็นถึงความเห็นแก่ตัวและการขาดความรับผิดชอบของผู้ชาย 4. อย่าทำเป็นเนียนไป เทคนิคเชิงรุกที่ผู้หญิงชอบทำแต่ผู้ชายมองทะลุ ผู้หญิงชอบคิดว่าสิ่งที่เธอทำนั้นมันช่างเนียนมากๆ การที่ผู้หญิงลากผู้ชายไปงานแต่งงานทุกวันเสาร์แล้วคิดว่านี่เป็นการทำเนียนๆ แหม ดูไม่ออกก็โง่แล้วครับ แล้วที่เธอวางรูปที่เราถ่ายคู่กัน วางไว้มันซะทุกที่ นั่นก็โคตรจะชัดเลย ทางที่ดีควรให้ผู้ชายเป็นฝ่ายทำเองจะดีกว่า ถ้าไม่อยากให้เขามองข้ามความสัมพันธ์ครั้งนี้ไป อย่าทำเป็นเนียนไป เล่ห์กลที่ผู้หญิงคิดว่าเนียนแต่ผู้ชายมองทะลุ สะท้อนถึงการแสดงออกของผู้หญิงที่ต้องการให้ความสัมพันธ์กับผู้ชายไปในทิศทางที่เธอต้องการ แต่การกระทำของเธอนั้นไม่ได้เนียนอย่างที่คิด และผู้ชายกลับมองเห็นความต้องการที่แท้จริงของเธอได้อย่างง่ายๆ 5. บ้านหลังใหญ่กับกับดักรัก เล่ห์กลของผู้ชาย ผู้ชายมุกเยอะจะตายไป บ้านหลังใหญ่บนเนื้อที่สวยๆ จึงเป็นกับดักล่อเหยื่อชั้นดี เขาอาจขอให้คุณช่วยเลือกสีสำหรับห้องเด็กเผื่อไว้ตอนที่พวกคุณอาจจะมีลูกด้วยกันเข้าสักวัน ถ้าสีม่วงแบรนด์ที่คุณเลือกช่างไร้รสนิยมในสายตาเขา เขาก็จะเก็บมันไว้เป็นห้องเกมหาเหวอะไรสักอย่าง หรือไม่เขาก็อาจให้คุณช่วยเลือกเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้าน ถ้าผู้ชายบอกว่าเพิ่งซื้อบ้านใหม่และอยากให้คุณไปช่วยตกแต่ง ผู้หญิงจะทำตัวประหนึ่งว่าเธอถูกล็อกกุญแจมือเข้ากับภารกิจนั้นทันที รวมทั้งล็อกเข้ากับเสาเตียงของเขาด้วย การที่ผู้ชายใช้บ้านหลังใหญ่เป็นเครื่องมือในการดึงดูดผู้หญิง และหลอกลวงให้พวกเธอตกเป็นเหยื่อของความรักปลอมๆ สะท้อนถึงความรู้สึกของผู้ชายที่มองเห็นความอ่อนแอของผู้หญิง ต่อคำหวานและการใช้กลวิธีที่ชาญฉลาดในการควบคุมความสัมพันธ์ 6. รักทางไกล เมื่อความสัมพันธ์กลายเป็นเพื่อนกันได้กันเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ ผู้ชายชอบคบกับผู้หญิงที่อยู่ห่างกันคนละที่ และพวกเธอมักคิดว่ามันจะต้องดีเยี่ยม คิดผิดคิดใหม่ได้นะ พอลงจากเครื่องปุ๊บเขาก็ตรงดิ่งไป featuring กับเธอทั้งเสาร์อาทิตย์ เสร็จก็นั่งเครื่องกลับบ้าน ผู้ชายจะใช้ข้ออ้างในการไปไปมามาว่าเราอยู่กันคนละที่ คุณรู้ไหมผู้ชายเรียกความสัมพันธ์อย่างนี้ว่า เพื่อนกัน ได้กัน เฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ สะท้อนถึงมุมมองของผู้ชายต่อความสัมพันธ์ทางไกล โดยเฉพาะกับผู้หญิงที่เฝ้าฝันว่าความรักระยะไกลจะประสบความสำเร็จ ความสัมพันธ์แบบนี้เป็นเพียงแค่การได้เจอกันเฉพาะช่วงวันหยุด และใช้ความใกล้ชิดทางกายภาพเพื่อสนองความต้องการของตนเอง 7. คำหวานปลอมกับความจริงที่โหดร้าย เมื่อรักแท้กลายเป็นเครื่องมือ พวกผู้ชายน่ะพูดไปเรื่อย เพื่อนของผมคนหนึ่งบอกกับแฟนนะว่า ทางเดียวที่เขาจะยอมแต่งงานก็คือ ถ้ามีผู้หญิงสักคนที่ปลุกเขาให้ตื่นด้วยออรัลเซ็กในทุกๆเช้า ผู้หญิงที่น่าสงสารคนนั้นก็ก้มหน้าก้มตาทำมันทุกเช้าตลอด3 ปี แต่เขาก็ไม่เคยเอ่ยปากขอเธอแต่งงานสักที โถโถโถ สะท้อนถึงความเห็นแก่ตัวของผู้ชายที่ใช้ความรักเป็นเครื่องมือเพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการ โดยไม่คำนึงถึงความรู้สึกของผู้หญิง โดยใช้การพูดหวานๆและคำสัญญาลวงหลอกหญิงสาวให้ทำตามความต้องการของเขา 8. คำชมปลอมกับความต้องการแท้จริง เมื่อความรักกลายเป็นเกม ผู้ชายจะบอกเธอว่าเธอน่ะเป็นคนฉลาด มีอารมณ์ขัน คล่องแคล่ว และเขาจะทำเป็นว่าสนอกสนใจความคิดและจิตใจของเธอเสียเหลือเกิน ในเวลาเดียวกันก็ถอดกางเกงในของเธอไปด้วย ผู้ชายจะพยายามไม่ทำให้ผู้หญิงรู้สึกว่าเธอเป็นแค่ sex toy และเธอจะคิดว่า ในที่สุดฉันก็เจอผู้ชายที่ไม่ได้เห็นฉันเป็นแค่ของเล่น แล้วเธอก็กระโดดขึ้นเตียงพร้อมคุณด้วยความเต็มใจ ผู้ชายทำแบบนี้ตลอดล่ะครับ ทำยังไงก็ได้เพื่อไม่ให้ผู้หญิงรู้ว่าจริง ๆ แล้วเขาต้องการอะไร นี้สะท้อนถึงความเห็นแก่ตัวของผู้ชายที่ใช้คำชมเพื่อหลอกลวง และควบคุมผู้หญิงเพื่อให้ได้สิ่งที่ตนเองต้องการ ผู้ชายแบบนี้แสดงออกถึงความเห็นแก่ตัวและความไม่จริงใจ โดยใช้คำหวานและการแสดงออกถึงความสนใจในตัวตนของผู้หญิง เป็นเพียงเครื่องมือในการเข้าถึงร่างกายของเธอ 9. หน้ากากคนดีกับความจริงที่ซ่อนเร้น เมื่อคำพูดหวานกลายเป็นดาบสองคม ผู้ชายชอบเฟกทำตัวเป็นคนดี เขาจะพูดประมาณว่าผมไม่เคยหลอกใคร ผมไม่ใช่เด็กแล้ววะนะผมผ่านช่วงเวลา เมาปลิ้นหัวราน้ำกับเพื่อนไปนานแล้ว ผมนิ่งมากขึ้นและกำลังมองหาคนที่ใช่และจะจริงจังด้วยได้ คุณต่างจากคนอื่นที่ผมเคยเจอ ผมรู้สึกเหมือนกับว่าผมสามารถสื่ออะไรในใจที่ลึกซึ้งกับคุณได้ ซึ่งผมไม่เคยเป็นแบบนี้กับใครมาก่อน เมื่อผู้ชายซัดเข้าเต็มข้อด้วยประโยคพวกนี้ คุณระวังตัวไว้เลยครับเพราะมันตรงกันข้ามทั้งนั้น และถ้าเขาพูดออกมาอย่างลื่นไหลไม่ติดขัด ก็ชัดเลยว่าเขาพูดประโยคพวกนี้มานับครั้งไม่ถ้วน ชี้ให้เห็นถึงความไร้กาจของผู้ชายที่ชอบเฟกตัวเองเป็นคนดี โดยใช้คำพูดหวานๆและสร้างภาพลักษณ์อันบริสุทธิ์เพื่อดึงดูดผู้หญิง แต่ความจริงแล้วอาจมีเจตนาอื่นซ่อนอยู่ ผู้ชายเหล่านี้มักจะแสดงออกอย่างคล่องแคล่ว ราวกับเป็นบทพูดที่ซ้อมมาแล้ว สะท้อนถึงความไม่จริงใจและความโลภ เตือนผู้หญิงให้ระวังคำพูดหวานๆเพราะอาจเป็นเพียงหน้ากากที่ใช้ปกปิดความต้องการที่แท้จริง 10. ความสนใจปลอมกับความจริงที่โหดร้าย เมื่อคำหวานกลายเป็นเครื่องมือครอบงำ ผู้ชายบางคนชอบโทรหาคุณบ่อยๆ หรือทำเป็นสนใจเรื่องที่คุณเล่าทั้งที่มันโคตรจะน่าเบื่อ อันที่จริงแล้วผมเคยฟังเธอพูดจนหลับคาสาย พอรู้สึกตัวก็พูดว่า โอ้จริงเหรอแล้วไงต่อล่ะ พอผู้ชายไม่ได้ฟังสิ่งที่คุณพูด มันก็เป็นสัญญาณหนึ่งที่บอกได้ว่าเขาไม่ได้สนใจคุณแค่รอเวลาที่จะถอดกางเกงในของคุณก็เท่านั้น สะท้อนถึงความเห็นแก่ตัวของผู้ชายที่ใช้การแสดงออกถึงความสนใจในตัวของผู้หญิง เป็นเพียงเครื่องมือ ในการเข้าถึงสิ่งที่เขาต้องการเท่านั้น ผู้ชายเหล่านี้อาจจะทำเป็นสนใจในสิ่งที่ผู้หญิงพูด แต่ความเป็นจริงเขาไม่ได้ใส่ใจและเพียงแต่รอเวลาที่จะได้สิ่งที่เขาต้องการ ย้ำเตือนให้ผู้หญิงระวังผู้ชายที่สามารถอ่านใจคุณออกและใช้สิ่งนั้นเป็นอาวุธเพื่อควบคุมคุณ สรุปแล้วถ้าเจอผู้ชายแย่ๆ แล้วเขาอ่านคุณขาดว่าสิ่งที่คุณต้องการคือการแต่งงาน การผูกมัด หรือวัตถุสิ่งของต่างๆ เขาจะใช้สิ่งนั้นครอบงำคุณให้ระวังผู้ชายพวกนี้ไว้ ลองฟังสิ่งที่เขาพูดดูสิ คุณชี้ช่องบอกผู้ชายเองว่าเขาจะมีอำนาจเหนือคุณยังไง สิ่งที่เขาต้องทำก็แค่พูดสิ่งที่คุณอยากได้ยิน กว่าคุณจะรู้ตัวว่าโดนหลอกก็ผ่านไปเป็นปีๆแล้ว คุณเคยเจอด้านมืดนี้ของผู้ชายกี่ข้อ มาแชร์กันนะครับ